เห็นไหมคะ นี่คือ ทะเลน้ำ สองผสมนี่ทางเข้าเรือนะคะ นี่คือทางเข้าเรือ เรือจะเข้ามาจอด อ่าเวลาแขกไปใครมา มาพัก แถวนี้ แล้วก็ต้องผ่านด่านต้องเสียค่าจอด นี่คือทางลง เรือที่เข้ามาหา หาหอย หอยแมลงภู่หอยนางรม เห็นไหมคะ นี่ ท่าเรือนี่คือตรงนี้เขาจะเฉพาะอาหารทะเลนะคะตอนเช้าเขาจะไป ไปเอาหอยเอาปูมาแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีคน มีร้านอาหารหรือว่าไปส่งร้านอาหารใหญ่ๆก็มาที่นี่ ที่เดียวค่ะ หอยนางรมหอยแมงภู่ปลาทุกชนิด เขาจะมา มาขึ้นท่าเรือนี้นะคะ เนี่ย ที่สวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ นี่ทางรถลงเรือ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็เราก็จะ มี เรือบางชนิดที่เขาไปออกหาปูเนี่ย เห็นไหมคะเขาก็จะมาจอดตรงนี้แล้วก็มาเช็ค จะมีรถรับส่ง เนี่ยน้ำใสมากเลย เห็นเห็นปูเห็นหอยหมดเลย เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้แหละ ช่วงหน้าร้อนเราจะมาตกปลาตก ปู เห็นไหมคะโอ้โหน้ำสวยมากเลย นี่ นี่คือ คือบอกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวก็คือที่ท่องเที่ยวนะคะ ไม่รู้จะอธิบายแบบไหนคือ ตรงนี้มันมีที่จุดที่ท่องเที่ยวโดยตรงเลยเห็นไหมคะ นี่ เหมือนที่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย จะมาดูสองน้ำ แล้วก็เวลาเด็กๆมาเล่นกับพ่อแม่ก็จะมาเล่นตรงนี้ได้ จะมีที่เล่นที่อะไรเห็นไหมคะนี่ เรือเขาก็จะเริ่มลงทะเล เขาก็ทำความสะอาดมีที่ยกเห็นไหมคะดูเครื่องจักร เห็นไหมคะนี่ เครื่องจักรลงเรือนะคะ เขายกเรือแล้วก็มาทำความสะอาดเห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าหน้าร้อนเราจะมาตกปลา แล้วก็หาปู เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ นี่คือท่าเรือที่ นำอาหารทะเลมา เห็นไหมคะ ทุกคน นี่ โอ้โห อยู่น้ำใสมากเลย น้ำใสมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เรือ เยสกา นัมเบอร์สามสิบสี่ นี่เรือหา หาหอยหาปู เห็นไหมคะ วันนี้ไม่ได้ออก เห็นไหมคะแปลกๆไหมคะนี่ นี่นี่เห็นไหมคะเปลือกหอยยังอยู่เลย ยังมีหอยนี่เอ่อเรือหาหอยโดยเฉพาะนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ไม่ออก เห็นไหมคะ นี่ นี่เรือออกไปหาหอยโดยตรง หอยนางรมนะคะ ตัวใหญ่มาก โอ้โห เนี่ย เราก็แต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะทำที่ตรงนี้ไว้ให้ ให้เด็กเล่นนะคะ แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำให้เด็กเล่นแล้วค่ะ นี่ทุกคนเนี่ยเราจะมาตกปูกันตรงนี้ เนี่ยเราจะมาหาปูหา หาหอยกันตรงนี้นะคะ แค่เอาอ่า เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ซี่โครงไก่นะคะ ซี่โครงไก่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ดูวิวสวยไหมคะ นี่ รอบๆเขาเรียกว่าตกปู ไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีนะคะ คุณได้เป็น เป็นร้อยได้ค่ะ ไม่เฉพาะที่ท่องเที่ยวคือ ที่หาปูหาปลา ของ เขตนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงไหนก็สวยวิวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ถ้าหน้าร้อนจะพาเพื่อนๆมาตกปูตรงนี้นะคะ เนี่ย จำจุดไว้เลยนะคะ จะมาตรงนี้ ที่ตกปู สวยมาก